What what you want? You want monkey, elephant, hippo, lion? What you want?
แวะ Swensen's นะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น
ยีราฟ
หลอกเด็ก โปรโมชั่นหลอกเด็ก มีโปรโมชั่นเป็นเราให้แบบว่าดูหน่อย ให้แบบว่าดูหน่อย อันนี้เป็นโปรโมชั่นตัว
มันมีแบบนี้ด้วยอ่ะ
การ์ตูนนะครับ แบบต่างๆนะครับ แบบมีรถ มียีราฟ มีอะไรนะครับ พาเด็กมาดู เดี๋ยวมาดูว่า
เอามือออก
น้องน้องพราวตากับน้องพาเพลินเขาอยากจะได้แบบตัวไหนนะ จะสั่งตัวไหนกันนะครับ ตอนนี้
พี่ผมไม่รู้พี่
อ่ะ
ชุดละเก้าสิบเก้าบาทที่
เขาชอบส่ง
Swensen's นะครับ
ฮิปโปน่ารักลูกอ่ะน้องเพลง
อันนี้ว่าฮิปโปน่ารัก น้องเพลงเอาอะไร
พี่พันเอาแพนด้าดีกว่า
อ่าเด็กๆสั่งเลยลูก
เด็กๆสั่งเอาตัวอะไร
เด็กสั่งอะไร พี่พาวสั่งก่อน
ขอเอาแม่นี่ขอเป็นแบบ
พี่พาวสั่งก่อน ไม่ไม่แย่งกัน
ยีราฟ
ขอแพนด้า
เอ้ยแพนด้าฮิปโปหมดนะคะ
แพนด้า
แพนด้าฮิปโปหมด อ่ะ
ขอช้างเอาพี่เอาสิงโตช้างขอเป็นรถเออไอพี่ขอสิงโตละกันสีฟ้ากับชมพูบับเบิ้ลกัมอ่ะ
ช้าง Bubble gum
ช้างเป็น
Bubble gum ค่ะ พี่เพื่อนเอาเนี่ยวานิลาใช่ไหม
โตเป็นวานิลา
สิงโตปะ เอาเอารสอะไร ไอศครีมอะไร
ใช่เอาวันนี้ล่ะ
เอาวานิลา โอเค น้องเพลงเอาอะไร Monkey you want อ่า monkey
ลิงนะคะ
เอา สตรอเบอรี่ค่ะ
A few moments later.
แล้ว
มาแล้วไหนดูดิไหนช้าง
ช้อนมันเป็นแบบซูด้วยอ่ะ
อ๋อ แล้วนี่คืออะไร ช้างของใคร
ช้าง
ช้างพี่พาว พี่เพลินตัวอะไร โชว์โชว์เพื่อนๆดูหน่อย
เปอร์สิงโต
โชว์เพื่อนๆดูหน่อย ไหนสิงโตน้องเพลงตัวอะไร
ยักษ์ยักษ์ แก่
น้องเพลงตัว
โอ้
ลิง
ก็ต้นอะไรเนี่ย
ลิง อ่า ลิงก็กินไอติมอยู่ อ่า ได้
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยพี่เขาชอบเนี่ยตอนแรกเขาก็นึกว่าเขาจะไม่มีช้อนให้
ไหน โอเค ชอบไหม
ชอบ
นี่ช้างใช่ไหมอ่ะกินได้เลย กินได้เลย
ช้าง
โอเค มามาเลย มามาไปว่าโอเค มามาเลย น้องหลักไอศครีม What's the flavor? With chocolate sauce ใช่ไหม Chocolate sauce สวัสดีค่ะ Swensen's อ่ะน้องใส่ช้อนอ่ะ
กินได้หมดเลยนะเพื่อนโอเคไหมลูก
โอเค มาเลย
กินหมดเลย
มันจะมีแบบ
ว้าว
ไหนพี่พากินนี้อร่อยไหม
ว้าว
อืมอร่อยไหมบอกเพื่อนนี้
เฮ้ยน้องเพลงใส่ชิงแวนอยู่บ้านนั่นนี่
โอเค โอเค แม่แม่กำลังยุ่งกับน้องเพลง
มาแล้วครับ อันนี้ของป๊าป๊า banana split นะครับกับของหมามีเป็นอะไรหมามีอะไรนะ
อ่าตื่นทอง
ตื่นทองอันนี้เป็นรสอะไรเนี่ย
เอาไว้พาขอเชอรี่ได้ไหมอ่ะ
รสเอ่อมอคค่าอัลมอนด์ปั่นแล้วก็ช็อกโกแลต
ได้พี่พาเอาอะไรเชอรี่อะลูก
ป๊าป๊าพาขอเชอรี่หน่อย
ได้ของป๊าเป็นอ่า banana strawberry and cream chocolate chip แล้วก็มี sticky chewy อ่ะเลยอ่ะหยิบสตรอเบอรี่ไปได้เลย
ใครจะเอาครีม you want cream
อ่ะสตรอเบอรี่ไป
พี่เพื่อนเอานี้ไหมให้น้องเพลงอันนี้
แบบนี้แล้ว
โอเคครับ ก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเด็กอยู่นะครับ เป็นถ้วยละ เก้าสิบเก้า บาทได้เป็นบรรดาสัตว์อยู่บนรถนะครับ ใครที่สนใจอยากจะแบบจะได้เป็นคอลเลกชันของของเขานะครับ ตอนนี้ก็มาได้ที่ Swensen's ทุกสาขาเลยนะครับ มาลองดูนะครับ